สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวอ่างศิลานะครับ วิวทะเลตรงอ่างศิลา นั่นเป็นสะพานปลาครับตลาดเก่าอ่างศิลา นี่เราก็จะมา นี่ครับ ตลาดใหม่ อ่างศิลา ตลาดอาหารทะเล วันนี้มาดูปูดูกุ้งดูปลาหมึกครับ รถเยอะครับวันนี้รถเยอะ วันนี้วันเสาร์รถเยอะเลย นี่ครับตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา วันนี้คนค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่ามีอะไร ไปดูปูดูกุ้งว่าถูกขนาดไหน ราคาเป็นยังไงครับวันนี้ คนค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่กั้งครับกั้ง โลละ750 บาท ปู380ครับ480มี620ตัวใหญ่ๆ มีปลาฉลามนะครับปลาฉลาม ปลาอะไรพี่ปลาฉลามอ่ะ ฉลามโลละ100
แบบเป็นๆก็มีนะคะ
นะครับบอกแบบเป็นๆก็มี ฉลามตัวเป็นๆนี่กุ้งครับ280หัวไข่ ปลาสดๆอาหารทะเลสดๆครับ
ดูก่อนได้นะคะกุ้งแห้งไหมจ๊ะ
พวกของฝากก็มีนะครับของฝากฝั่งนี้ ของฝากของแห้ง ปูจัมโบ้ครับ580ตอนนี้หอยแมงภู่ครับ ปูเนื้อ ตัว480 บาท นี่พวกของแห้งครับของฝาก นี่เป็นพวกหอยนางรมครับพร้อมกินเลยพร้อมเครื่อง3 กระปุก100ร้านนี้ปลาหมึกเยอะครับ ปลาหมึกเยอะมาก ราคาก็ น่าจะแพงกว่าที่ตลาดมหาชัยสักหน่อยหนึ่ง ปลาหมึกสดๆครับ ปลาหมึกเยอะมากครับปลาหมึกเยอะมาก ปลาหมึกกระดองสำหรับไปย่างครับ นี่อะไรนี่หอยเชลล์ครับ แบบแกะเปลือกแล้ว
กล้วยโลนึงค่ะ แล้วก็แพ็คโฟม
กุ้งครับกุ้งเป็นๆสดๆเลย260 บาท
มันไปก่อน
คนเยอะครับคนเยอะวันนี้คนเยอะมาก
เอา
ของแห้งของฝากก็มีนะครับ นี่ปลาหมึกแห้ง ตอนนี้ปูม้า นึ่งแล้วครับแกะแล้ว กล่องละ350 บาทครับพร้อมน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มให้ด้วย ปลากระพงขาว180 บาท ตัวละครับตัวละ180 บาท
ว่ามีประมาณกิโลเราจะได้กะความสูงครับ หัวแก้วครับ
กุ้งหัวแก้วครับ สดๆเลย หัวงี้ทุกตัวป่ะ
100% ครับ 100% เลย
หัวงี้โลเท่าไหร่
ปิ้งย่างได้ครับ
หัวงี้โลเท่าไหร่
38ราคาเดียวกับจัมโบ้ตัวใหญ่เลย ราคาเดียวกัน
อันนี้หัวแข็งเลยนะ
เอาได้ไหม420 บาทครับ380 บาทที่ฝั่งนี้
เท่าไหร่นะ
ของพี่420 บาทลงเขาครับ38จ้ะ ราคาเดียวกับ
38
จัมโบ้มันเยิ้มตัวใหญ่
เหรอ
อันนี้คือมันเยิ้มอันนี้คือหัวแก้วครับหัวไข่
เหรอ
หัวไข่นี่จะเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียจะตัวเล็กหน่อย
เอาหัวอย่างเงี้ย ให้โลนึง
มันหมดครับ
มันหมดอ้าว โอเคโอเค
มันจะปนๆกันครับ
โอเคครับไม่เป็นไร หมดซะละ
ครับขอบคุณมาก
หัวแก้วหมด อดกินเลยเราวันนี้
มา2 ชั่วโมงก็หมดเลย
โอเค
ทุกคนเข้ามาปุ๊บแล้วก็เขาจะสั่งหาหัวแก้วเลยครับ
ครับ มันไข่ไหม
นี่แต่เนื้อป๋า
มีแต่เนื้อ
จะเป็นไข่นอกธรรมดา ไข่หมดแล้ว
ไข่หมดแล้ว โอ้ไข่หมดครับร้านนี้ ร้านประจำ
แมงดาไข่ก็มีพี่แมงดาไข่ทุกตัว
นี่เป็นแมงดาไข่ หมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นครับว่ามีป่ะ
รับน้องพี่ไปเลยนะครับ มีไป28พอนะครับ
หัวอย่างเงี้ย
ไม่จ้าดูก่อนนะจ้าตัวใหญ่เลยพี่จะพูดพี่ ไหนของพี่จับแล้วใหญ่ แบบนี้ไหมครับ
แบบนี้มีไหม
ไหนอะ
ทุกตัวไหม แบบนี้ทุกตัวไหม
มันไม่มีทุกตัวก็มี
เหรอ
ยอมเลย มันจะมีก็ค้ากันมันคนไข่ครับ
อ๋อครับครับครับ ปลาหมึกครับเอาอย่างเงี้ย เอาโลนึง เจ๊ยิ้มหน่อย เจ๊ยิ้มหน่อย <laughs> ซื้อปลาหมึกครับ ร้านนี้ปลาหมึกเยอะ ซื้อปลาหมึกไปย่าง นี่หอยนางรมครับ หอยนางรมสดๆเลย พร้อมเครื่องครับถาดละ100
ขึ้นกับใครได้อ่ะอยากขึ้นมาทำไอ้เหี้ย ไหมคะดูก่อนได้จ้า 595บวก32 625จ้ะ รับได้เลยจ้า ฮะ
620
620
หกถ้วนไม่ได้เหรอ
เอากิโล
เอาโลเดียว
เรื่องป่ะ
ไม่ครับไม่
นะ42โอ้ โดนกินอีก
เอาปูไข่ครับปูไข่
เฮ้ย
นี่แม่ค้าเขาแกะให้ดูนะครับ ว่าไข่ หรือเปล่า แกะให้ดูว่าไข่ทุกตัวหรือเปล่าครับ
620โลละ620ครับ
600
เขาใส่น้ำแข็งนั่น
618ได้ไหมคะ
คนเยอะครับ เยอะจริงๆวันนี้ แย่งกันซื้อเลยครับ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา สำหรับวันนี้ก็ได้กุ้งได้หอย ได้ปู
ดูปลาทูดูปลาหมึก
ครับ ราคาก็ พื้นๆครับไม่ถูกไม่แพงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวก็กลับบ้านละ วันนี้มาแบบรีบๆครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ